Living in Shape in Shape บ้านกลางกรุงพระรามสาม เป็นไงบ้างคะพี่ขาบทำถึงไหนแล้ว
<laughs> ก็ทำบล็อกไปเรื่อยๆครับ
ยากไหมพี่โจทย์นี้
ไม่ยากแล้วครับ สนุกดีครับ
อืม
แต่เอ๊ะพี่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมน้องนกถึงเลือกเอ่อ butternut squash กับปลาแซลมอนครับ
อืมนกว่าคุณผู้ชมก็คงสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะพี่ขาบไอ้เจ้าตัว butternut squash เนี่ยมันก็เป็นผักที่ได้รับความนิยมที่สุดนะคะ บนโต๊ะดินเนอร์ของทุกๆคน แต่นกคิดว่าตอนนี้เราเราอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็อยากจะเอาบรรยากาศความสุขอย่างนั้นมา แล้วที่สำคัญเนี่ย butternut squash เนี่ยมีคุณค่าทางอาหารสูงมาก เพราะเนื้อของมันเนี่ยมีสีเหลืองเหลืองได้ใจเลยนะพี่ ซึ่งมีเบต้าแคโรทีนสูง
ใช่ ครับ
นั่นก็จะส่งผลให้ผิวพรรณให้ดวงตาเราเนี่ยเปล่งประกายสวยงาม ส่วนเจ้าปลาแซลมอนเนี่ยก็ช่วงนี้หน้าหนาวสาวๆที่เราจะไปหาเขาเนี่ยเขาก็บ่นมาเหมือนกันว่าผิวแห้งกว่าผิวไม่สวย ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นเมนูปลาที่มีไขมันจากใต้ทะเลลึกกันนี้เนี่ยพร้อมทั้งวิตามินต่างๆเนี่ยก็จะช่วยให้เขาสวยแล้วก็สุขภาพดีได้
แสดงว่าสองเมนูวันนี้ก็เป็นเมนูที่พวกเพียบพร้อมด้วยสุขภาพ วันนี้เราก็จะทำเมนูกันสองเมนูนะฮะ เมนูแรกแล้วก็ประเดิมด้วยเมนูสลัดฟักทอง
ค่ะ
butternut อบกับน้ำผึ้ง แต่เอ๊ะน้องนกสังเกตไหมครับว่า วันนี้รู้สึกหน้าตาของครัวเราเปลี่ยนไป
ใช่แล้วค่ะพี่ขาบคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษมากๆนกและพี่ขาบก็เลยย้ายครัวของ Living in Shape นะคะมาอยู่ที่ครัวแห่งนี้ค่ะที่บ้านกลางกรุงแกรนด์เวนาพระรามสามซึ่งที่นี่นะคะนอกจากจะแวดล้อมไปด้วยสภาพที่เป็นธรรมชาติสวยงามแล้วยังมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางถูกใจเราสองคนเลยนะคะพี่ขาบ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะครัวตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ซึ่งครัวฝรั่งเนี่ยก็เหมาะเพราะว่ามันก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวก
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีฟังก์ชันพวกเตาอบบ้างไมโครเวฟบ้าง และที่สำคัญนะครับ พวกเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมันสามารถหยิบยกง่ายแล้วก็สะดวกในการใช้ที่สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหมครับน้องนก คือว่าแขกและก็คนทำครัวเนี่ยใกล้ชิดกันคุยกันไปคุยมาได้
อืม
ครับผมงั้นเรามาว่ากันตัวของเมนูสลัดฟักทอง
ค่ะ
butternut อบน้ำผึ้งกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบก็มีเนี่ยฮะฟักทอง butternut แล้วก็มีน้ำผึ้งเมล็ดทานตะวัน
หูเมล็ดทานตะวันนี่ดีกับสุขภาพมากเลยนะคะมีวิตามินอ ีแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณสวยได้อีกแรงหนึ่งด้วย
ครับแล้วก็ มีเกลือพริกไทยนิดหน่อยครับแล้วก็เพิ่มรสชาติความเข้มข้นด้วยซอสมะเขือเทศครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเออมันเป็นลูกตามยาวนะฮะก็ผ่าตามลักษณะคือผ่าตามยาว
ค่ะ ตาม ตามสรีระของมันอย่างที่พี่ขับสอนไว้ตลอดนะคะ
ถูกต้อง ใช่ฮะ
อืม
เป็นไงครับน้องนก
เหลืองสวยหอมด้วยนะคะเนี่ยโหดูสิเม็ดมากระจุกตรงกลางทำให้เรามีเนื้อกินเยอะแยะเลย
สวยงาม จากนั้นเราก็เอาเมล็ดออกให้หมดนะฮะพวกไส้ทั้งหลายแหละ ผ่าครึ่งเลยครับ ผสมใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆนะฮะส่วนผสมในการหมักก็นี่ฮะมี
ค่ะ ค่ะน้ำผึ้ง
น้องนกช่วยพี่นะฮะใส่น้ำผึ้งลงไปเลย เมล็ดทานตะวันครับน้องๆเมล็ดทานตะวันแล้วก็นี่ฮะที่บอกก็คือตัวของเอ่อซอสมะเขือเทศเพิ่มความเข้มข้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาวางใส่ถาดเพื่อทำการอบนะ
ค่ะ
โอเคน้องๆช่วยพี่หยิบถาดนะครับ อบที่ไฟ สองร้อย องศาเซลเซียสนะฮะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที แล้วจากนั้นเดี๋ยวก็จะเอาตัวฟักทองเข้าอบนะครับ ว้าวดูสิครับน้องนก
โอ้ หอมจังเลยค่ะ
หอม ก็ปล่อยพักไว้ให้เย็นนะฮะเสร็จแล้วก็คือทำการจัดเสิร์ฟเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ผัก rocket วางลงไปนิดหน่อย
อืม folic acid เยอะเลยค่ะในผัก rocket เนี่ยทานแล้วดีกับสุขภาพมาก
นะฮะ แล้วก็ตามด้วยฟักทองอบนะฮะ
ๆ ค่ะ
ครับแล้วก็ราดน้ำผึ้งนิดนึง เสร็จแล้วครับก็เป็นเมนูสลัดง่ายๆนะฮะน้องนก เป็นไงครับ
อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ
สีสัน สวยงามแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ค่ะ เมื่อกี้พี่ขาบอกนกว่ามีสองเมนู เมนูที่สองก็คือปลาแซลมอนอบซอสพริกไทยดำใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็เมนูนี้ก็คือเป็นเป็นคล้ายๆเป็นอาหารจานหลักก็คือมีเนื้อปลาแล้วก็จะมีพวกสลัดแสบข้าง
ค่ะ อืม
นะฮะ โอเคพอได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็เอาเนื้อปลาเนี่ยฮะปรุงรสนะฮะมีเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนะฮะ แล้วก็ซอสพริกไทยดำ
ซอสพริกไทยดำของเรานะคะ ก็ให้ทั้งรสเค็มแล้วก็เผ็ดขวดเดียวก็อยู่เลย
จัดจ้านครับ แล้วเราก็เอ่อเอาแรปมาปิดไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นทิ้งไว้แช่เย็นประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ โยโย่ <laughs> แรปมาปิด เข้าตู้เย็นเลย
โอเคในระหว่างที่เรากำลังเอ่อรอเราก็มาทำตัวของแป้งพับนะฮะก็มีแป้งไทยในประสงค์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะฮะ
เทคนิคคือค่อยๆรินน้ำทีละน้อยแล้วก็นวดไปด้วยล่ะค่ะ
ใช่ครับนวดไปเรื่อยๆ พอนวดเสร็จเอาไปแช่เย็นก็ออกมาได้แบบเป็นก้อน เย็นไหมฮะ
อืมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
แบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็เอาแป้งมาตัดนะฮะแบ่งส่วนนะฮะแล้วเราก็เอาแป้งนะฮะคลี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเนยนะฮะใส่เนยลงไปนะฮะแล้วก็เราก็ทำการนวดเพื่อให้เนยเข้าเป็นส่วนผสมของแป้ง
ค่ะ
ตัวฝรั่งเนี่ยคือหินอ่อนเขาสามารถที่จะนวดแป้งตรงนี้ได้เลยื
อ
นะฮะ
ม
รีดจะได้เป็นแผ่นบางเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เอาตัวแป้งแป้งพับตัวนี้ฮะมาห่อกับเนื้อปลาแซลมอน
ค่ะ ค่ะ
พอเราห่อด้วยแป้งพับเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จัดวาง
ค่ะ
เราอยากให้แป้งมีรสชาติเราก็เลยเอาตัวของซอสมะเขือเทศมาใส่เพื่อทานแล้วให้มีรสชาติยิ่งขึ้นนะฮะก็ทาซอสมะเขือเทศเลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้เป็นจิตรกรน้อย
อบประมาณ สี่สิบ นาทีที่ไฟอุณหภูมิ
ค่ะ
สองร้อย องศาเซลเซียส โอ้โหกลิ่นโชยมาเลยครับน้องนก
โห หอมนะคะเนี่ย
อ่าฮะดูสิฮะเนื้อแป้งเป็นชั้นๆเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำสลัดกันต่อ
ค่ะ
นะครับทุกอย่างก็พร้อมแล้วก็แค่ประกอบก็ที่เหลือคือแล้วก็มีผักสเปนิชนะฮะแล้วก็มีแรดิชแดง
ค่ะ
แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่น
ค่ะ
หั่นแว่นทำการคลุกน้ำสลัดก็ใช้น้ำสลัดอิตาเลียน
ค่ะ
ซึ่งหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เสร็จแล้ว
อืมขอบคุณค่ะสวยงามมากๆ
นะ